เคยได้ยินปะว่านางร้ายต้องแซ่บกว่านางเอกเสมอ
เป็นสินค้าที่แซ่บเวอร์นะคะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักยี่ห้อ Soniya
ใหม่ Soniya สูตร นางร้ายทลายหุ่น
นางร้ายอ่ะ มักจะแซ่บกว่านางเอกเสมอ
โซนิญ่าค่ะ นางร้ายทลายหุ่นนะคะ นางร้ายในชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ย่อมแซ่บเวอร์กว่านางเอกแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็น 2 สูตรอยู่ใน 1 กล่องนะคะ เป็นเจ้าแรกของไทยปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่ยานะคะ เป็นอาหารเสริมนั่นเอง
นี่เลยค่ะ Soniya ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรนางร้ายค่ะ
สูตรนางร้าย ซึ่งนางร้ายเนี่ยจะสวยแซ่บกว่านางเอกเสมออยู่แล้วนะคะ
นางร้ายทลายหุ่นนะคะ เป็นสูตร 2 in 1 นะคะ เป็นชนิดใหม่ 2 สูตร 2 อย.ใน 1 กล่องนะคะ
Soniya นะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่สามารถควบคุมน้ำหนักของเราได้จริงนะคะ
Soniya นะคะของเอลิสนั่นเอง อันนี้เป็นสูตรนางร้ายนะคะ สูตรนี้นะคะก็จะมี 2 สูตร 2 อย.ใน 1 กล่อง เรียกได้ว่า 2 in 1 เลยทีเดียวค่ะ
Soniya นางร้ายทลายหุ่น ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวนะคะสูตร Slim White and Detox
Soniya สูตรนางร้ายทลายหุ่นนี่แกะกล่องมากินกินได้ประมาณ 2-3 กล่องแล้วล่ะ แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลมันดีนะคะ
ช่วยลดน้ำหนักแล้วก็ทำให้ผิวของเราขาวด้วย ไม่ต้องไปยุ่งยากเนาะกล่องเดียวจบเนาะ
การ burn กระจายไขมันนะคะ เหมือนได้ออกกำลังกายทั้งวันนะคะ แล้วก็เป็นการทำให้ไขมันของเราเนี่ยกระจุยนะคะ ก็คือการกำจัดไขมันเก่า แล้วก็ป้องกันการเกิดไขมันใหม่ด้วยนั่นเองนะคะผอมจริงแน่นอนไม่โยโย่และที่สำคัญทำให้ผิวของเราเนี่ยสดใสเปล่งปลั่งนะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้นะ
Soniya นางร้ายทลายหุ่น
ใน 1 กล่องก็จะมีนี่เลยหน้าตาสองอย่างนี้นะคะ
นางร้ายสมัยนี้คือแซ่บเวอร์กว่านางเอกใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรนี้เนี่ยจะบอกก่อนว่าที่มันพิเศษเนี่ยเพราะว่ามันเป็น 2 in 1 นะคะ
ช่วยในการ burn อีกนะครับผม ท้ายที่สุดยังช่วยดีท็อกอีกต่างหาก
ตัวนี้บีทดลองมาแล้วประมาณ 2 สัปดาห์ น้ำหนักลดลงจริงนะ 2-3 โล ในเรื่องของสัดส่วนก็กระชับลงมากยิ่งขึ้นด้วย สวมเสื้อผ้านะคะ ชุดไหนก็มั่นใจมากยิ่งขึ้น
กล่องแรกที่อุ้มกินไปนะคะ ก็ลด 4-5 โลเลยค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายดีมาก
สามารถลดได้จริงผอมจริง เพียวจริง แล้วก็ไม่โยโย่ด้วยไม่กดประสาทด้วย เพราะว่าเป็นสูตรที่มี 2 อย.ในตัวเดียวนะคะ ใช้แล้วปลอดภัย
ไขมันส่วนเกินนะคะ เจ้าสิ่งนี้ก็จะไป burn ทำให้เรา มีการขับถ่ายที่ดีขึ้นค่ะ
พอเป็นคนที่ดื้อยามากนะคะ แบบ ลองมาหมดทุกอย่างแล้ว พอมาเจอตัวเนี้ยเฮ้ยโอเคอะมันเห็นผลจริงอะก็เลยมาแนะนำนี่ กล่องอย่างนี้นะ
มี 2 ผลิตภัณฑ์ใน 1 กล่อง
มันจะมี2สูตรค่ะ ภายในกล่องเดียวค่ะ เลิศมากค่ะ
2สูตรในหนึ่งเดียวเลยมีอย.รับรองมาตรฐานแน่นอนนะ แล้วนอกจากนี้นะคะ กับตัวนี้เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการ burn ไขมันนะ แล้วก็ช่วยกระชับสัดส่วน ที่สำคัญผิวนั้นยังดูเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสออร่ามากๆ
2 สูตร 2 อย.ในกล่องเดียว ครั้งแรกในประเทศไทย
บีทานมาได้ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วล่ะ น้ำหนักลดลงจริงค่ะ 2-3 โล ต้องบอกเลยว่านะคะ ถ้าเราทานเป็นประจำหลังอาหารเย็นนะคะ ประมาณ 15 นาที วันละ 1 เม็ดค่ะนะคะ จะช่วยทำให้น้ำหนักนะคะ แล้วก็สัดส่วนของเราลดลงได้จริงนะคะ
Soniya ค่ะ สามารถดูแลในเรื่องของน้ำหนักตัวแล้วก็รูปร่างได้ด้วย และถือว่าเป็นสูตร 2 นะคะ เป็นรายเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ ที่ทำสูตร 2 ออกมาแบบนี้ เพราะว่าตัวนี้ค่ะนะคะด้านในกล่องเนี่ยนะคะ เขาจะแบ่งไว้เลยว่าถ้าเป็นสีแดงนะคะ ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะทานก่อนอาหารได้เลย แบบนี้นะก่อนอาหารนะคะ และถ้าเป็นตัวสีนี้นะคะ ฝั่งสีเหลืองแบบนี้เนี่ยก็ทานตอนเย็นค่ะนะคะ หลังอาหาร 15 นาที มันก็จะไปดูแลในเรื่องของรูปร่างแล้วก็น้ำหนักตัวของคุณได้
เมื่อทานแล้วเนี่ยจะไม่โยโย่แล้วก็ไม่กดประสาทอย่างแน่นอน
ไม่กดประสาทด้วยอ่ะ ไม่มีแบบ คลื่นไส้แบบปวดหัวหรืออะไรเลยนะคะ
ไม่โยโย่ค่ะ ที่สำคัญไม่ปวดหัวด้วยค่ะ เลิศมาก
ผลิตภัณฑ์ของ Soniya เองเนี่ยนะคะ ก็ยังได้ผ่านการรับรองนะคะ จากอย.การันตีมาเรียบร้อยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัย 100% ค่ะ
หุ่นดีขึ้นแถมไม่โยโย่ ต้องกล่องนี้เลยนะคะ
สีแดงจะกินก่อนอาหารเช้า 15 นาที ส่วนสีขาวนะคะ ก็จะกินก่อนอาหารเย็นอีก 15 นาทีค่ะ
ตอนเช้านะคะ แค่ 1 เม็ดก่อนอาหารเช้า 15 นาทีเท่านั้นค่ะ จะเป็นเม็ดสีส้มนะคะ อย่าลืมนะคะ เม็ดสีส้มทานก่อนอาหารเช้า 15 นาที แล้วก็ตอนเย็นค่ะ มันจะมีตัวหนึ่งนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ สีครีมตัวนี้นะคะ ทานก่อนอาหารเย็น 15 นาทีค่ะ 2 ตัวนี้เช้าเย็นค่ะ Soniya กล่องนี้กล่องเดียว แค่นี้หุ่นของคุณก็จะสวยเป๊ะเหมือนนางมารร้ายค่ะ confirm จริงๆค่ะ Soniya ค่ะ
มีหุ่นสวยๆ ก็ลองหามาทานกันนะคะ
ใครที่กำลังมีปัญหานะคะ เรื่องการลดน้ำหนักเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับ Soniya ค่ะ
ใครที่แบบอ้วนดำซ้ำซากอย่างเงี้ยลืมไปเลยว่าเคยอ้วนดำนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือปลอดภัยมีอย.และไม่โยโย่แน่นอนสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็รีบๆน้องไปซื้อมาถ้าอยากมีหุ่นฟิตๆนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ ก็ลองได้กับ Soniya สูตรนางร้ายทลายหุ่นค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นสูตรที่ดีมากๆ แนะนำเลยใครที่บอกว่าทานนะคะ ตัวยาลดน้ำหนักมาหลากหลายตัวแล้วก็ไม่เห็นผล บีอยากให้ลองเปลี่ยนมาทานตัวนี้ดู
Soniya ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อดูกันนะคะ บ๊ายบาย
ลองทานกันได้รับรองว่าจะติดใจแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝาก Soniya ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
ฝากไว้ด้วยนะใครอยากมีหุ่นดีๆแบบเดียต้องแนะนำตัวนี้เลยค่ะกับ Soniya เองค่ะ
ใครอยากมีรูปร่างดีไม่อยากอดอาหารนะคะ วันนี้ไม่ต้องอดแล้ว อยากทานอะไรทานเลย เพียงแค่คุณทาน Soniya คุณก็จะมีรูปร่างดีเหมือนนางร้ายในละครเลยล่ะค่ะ